ติดมาแล้วรอบนึงอันนี้พูดถึงรถเก่าเนาะติดมาแล้วรอบนึงถูกไหม
บางทีติด แล้วทำไมมันร้อน จะใหม่เก่าบางทีรถใหม่ก็เหมือนกันติดจากโชว์รูมเงี้ยบางทีเขาจะบอกว่าติดแล้วทำไมมันร้อนแล้วมันมืดจัง
สวัสดีครับเนมจากช่อง KNOW Name นะครับวันนี้ KNOW Name พาซิ่งนอกสถานที่อีกแล้วนะครับขอบคุณลูกค้าใจดีนะครับวันนี้เรามีสปอนเซอร์เป็น ลามิน่าฟิล์มนะครับวันนี้ทาง Lamina เนี่ยให้เรามาหากูรูฟิล์มนะครับเป็นเฮียชัยนะครับที่ร้าน BB Audio Technic ร้านนี้เป็นร้าน Lamina Exclusive Shop นะครับเป็นกูรูเรื่องฟิล์มอยู่แล้วเดี๋ยวเราไปหาเฮียชัยกันดีกว่านะร้านอยู่ที่เอกชัยซอย 63 นะครับละแวกบางบอนแถวนี้ละแวกเอกชัยใครต้องการติดต่อเรื่องฟิล์มมาที่นี่ได้เลยไปหาเฮียชัยกันสวัสดีครับเฮียชัย
สวัสดีครับ ฮะ
เฮียชัยแนะนำตัวนิดนึงครับ
ครับผมเฮียชัยครับ BB Audio Technic อยู่บางบอนนะครับ ครับ
ร้านตั้งอยู่ที่ไหนครับ
ก็เขาจะเรียกในย่านบางบอนเนี่ยครับ
ย่างบางบอนใช่ไหมครับ
บางบอนเลยฮะ
อยู่ปากซอยเอกชัย
เอกชัย 63ครับ
63 เปิดมานานยังครับ
20 กว่าปีครับ
20 กว่าปีเฮียชัยมีบริการอะไรเกี่ยวกับรถบ้างครับ
ครับผม ฮะ ที่ร้านเนี่ยฮะจะมีฟิล์มกรองแสงนะว่างานติดตั้งฟิล์มกรองแสงเครื่องเสียงกันขโมยนะฮะและประดับยนต์บ้างนะครับส่วนหนึ่ง
โอเคเอาง่ายๆก็คือถ้าเป็นเรื่องฟิล์มที่นี่เป็น
ฮะ
Lamina Exclusive Shop ด้วยแล้วก็เรื่องอุปกรณ์ตกแต่งเนี่ยมาที่นี่เลย
ฮะใช่ครับใช่ครับ ได้หมดครับ
ข้างๆมีศูนย์โตโยต้าด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
ออกรถปุ๊บมาที่นี่ได้เลย
ได้เลยครับ
นะครับเดี๋ยววันนี้เราขออนุญาต
ฮะ
ให้เฮียพาเที่ยวชมแล้วก็ขอคำแนะนำเรื่องการติดฟิล์มหน่อย
ได้ครับ ได้เลยครับฮะเชิญ
นะครับโอเคเดี๋ยวเข้าไปในร้านเลยครับ
ได้ครับเชิญครับเชิญครับ ครับ
โอ้อันนี้มี
ส่วนหนึ่งครับ
โลโก้ลามิน่าเยอะแยะเลย
โลโก้ฮะก็รางวัลที่เราได้รับต่อเนื่องในเรื่องของความมาตรฐานในการทำ ศูนย์ลามิน่านะครับฮะครับผม
โอเคงั้น แนะนำพี่ๆเขานิดนึงครับคำว่า
ฮะ
Lamina Exclusive Shop จริงๆคืออะไร
Exclusive Shop ก็คือเป็นศูนย์มาตรฐานหนึ่งในซึ่งบริษัทลามิน่าเขาแต่งตั้งก็คือในเรื่องของความมาตรฐานในงานติดตั้งช่างฝีมือ ห้องติดฟิล์มนะครับแล้วก็
ห้องติดฟิล์ม
เรื่องรูปแบบการติดตั้งนะครับแล้วก็เรื่องของเอกสารการรับประกันนี้ให้ถูกต้องตามกฎระเบียบที่เขาแนะนำครับ
เป็นศูนย์นะครับติดตั้งครบวงจรเรามีฟิล์มทุกรุ่นของลามิน่านะครับติดตั้งแล้วก็ดูแลลูกค้าให้หมดเลย
ใช่ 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 ใช่ครับ
นะครับดูแลบริการหลังการขาย
ขายฮะตลอดอายุการใช้งาน
ครับปก ติฟิล์มที่นี่ดูแลหลังการขายกี่ปีครับพี่
ก็สินค้าโดยปกติรับประกัน7 ปีอยู่แล้วนะครับ
7 ปีอยู่แล้ว
ส่วนในของที่ร้านเราเนี่ยเราก็จะเน้นเรื่องข้อมูล ของลูกค้าที่ว่าติดไปเมื่อไหร่ติดยี่ห้ออะไรรุ่นอะไรเนี่ยฮะ ในส่วนที่ลูกค้าใช้งานแล้วเนี่ยยังไม่ถึง7 ปีถ้ามาเคลมเนี่ยเราก็ดูแลได้ทันทีได้เลยครับโดยการเก็บข้อมูลในคอมพิวเตอร์ได้ ครับประมาณนี้ครับ
โอเคอันนี้ก็จะมีเขาเรียกว่าเป็น
ครับ
certificate เกี่ยวกับลามิน่าหมดเลย
ใช่ ฮะ ครับรางวัลที่บริษัทเขาก็โอเคฮะเขาก็
Take care
take care ดูแลเรา
มีน้ำมีบริการหมดเลย
ฮะมีน้ำบริการฮะมีชากาแฟนะฮะมีที่นั่งแอร์เย็นๆสบายๆฮะ
แอร์เย็นๆสบายๆโอเคแล้วก็มี
ครับในย่านนี้ก็ถ้าลูกค้าไม่ลองก็จะมีเซ็นทรัลที่ใกล้ร้านผมแล้วก็บิ๊กซีบางบอนเนี่ยฮะ
อ๋อก็คือเข้ามาเดินเล่นได้
เดินเล่นได้ ทิ้งรถไว้แล้วก็เดินเล่นมารับรถได้
ปกติฟิล์มรถคันหนึ่งใช้เวลากี่ชั่วโมงครับ
โดยเฉลี่ยนะฮะถ้าเป็นรถไม่เคยติดฟิล์มเนี่ยมันก็ถ้ารถกลางๆเนี่ยก็ใช้เวลาสัก2 ชั่วโมงครึ่งแต่ถ้าเกิดรถกรณีรถที่แบบนานๆแล้วแล้วก็ฟิล์มมันเก่าแล้วลอกยากๆก็ผมก็จะนัดลูกค้าทั่วไป4 ชั่วโมงเพราะว่าเราไม่เน้นเร่งเวลาบางทีลูกค้ามาทำไมเขาอื่นก็ติดกันชั่วโมงเลยผมไม่เน้นเวลาเราเน้นคุณภาพ
เป็นคุณภาพ
เราก็จะรับประมาณสัก2 ถึง 4 ชั่วโมง
โอเคงั้นเดี๋ยวพาไปดู
ต่อคัน
ฟิล์มดีกว่าครับ
เชิญ ได้ครับได้ครับเชิญครับ อ๋อที่ร้าน
อันนี้เป็นห้องติดฟิล์มใช่ไหมครับ
ใช่ครับที่ร้านเราก็จะมีห้องติดฟิล์มนะครับที่มาตรฐาน Exclusive Shop ที่เขาแต่งตั้งนะครับ
โอเค
ก็ส่วนหนึ่งก็รางวัลเนี่ยฮะได้มาเรื่อยๆแล้วก็จะมีฟิล์มอย่างที่บอกตอนแรก
อันนี้มีฟิล์มอะไรบ้างครับพี่
เป็นฟิล์มลามิน่าอย่างเดียวเลยครับ
ลามิน่าอย่างเดียวเลยมีซีรีส์อะไรบ้าง
เราจะมี ซีรีส์นะครับเป็นตั้งแต่ Special Ceramic นะครับแล้วก็เป็น Genius Exclusive Pop Series
คือเอาง่ายๆคือทุกซีรีส์มีหมดที่นี่มีสต็อกพร้อมเลย
เรามีค่อนครบ ทุกซีรีส์ มีครับเนี่ยฮะทั้งนี่ฟิล์มจริงนะฮะทั้งหมด
ฟิล์มจริง
แล้วก็สต็อกข้างบนนะครับ
อ๋อสต็อกข้างบน
มีรองรับอยู่แล้วนะฮะ
อ๋อ
แล้วก็ในห้องทำงานเราก็อยู่ในห้องนี้ครับส่วนหนึ่งแล้วก็
แล้วฝั่งนี้เป็นอะไรฮะ
ฝั่งนี้ก็จะเป็นเครื่องมือที่เราใช้ในการติดตั้งฟิล์มนะ
เฮียชัยแนะนำเครื่องมือนิดนึงได้ไหมครับว่าเครื่องมือแต่ละตัวเป็นยังไงบ้าง
อ๋อโดยปกติเนี่ยนะครับเครื่องมือก็จะมีพวกเขาเรียกนี่เกรียงฮะสำหรับรีดเก็บงานนะครับอันนี้เป็นตัวเครื่องมือสำหรับล้างกระจกแล้วก็รีดหน้าฟิล์ม
เกรียง รีดเก็บงานนะ ล้างกระจก รีดหน้าฟิล์ม
ฮะตัวนี้ก็เป็นตัวสำหรับขัดสำหรับกรณีรถลอกฟิล์ม
ลดลอกฟิล์ม
ฮะใช้สกอตไบรท์ที่มันเป็น ความนุ่มนวลหน่อยนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็เป็นพวกเครื่องมือสำหรับสอดลึกๆที่กระจกลึกๆนะครับประมาณนี้งั้นเครื่องมือเราจะพร้อมอยู่ทุกอย่าง
อือฮึ
การติดตั้งฟิล์มเนี่ยเราจะลอกฟิล์มด้วยล้างน้ำแล้วก็จะมีถังเวลาเราลอกฟิล์มเราจะต้องคือให้มันมาตรฐานคือเราจะต้องลอกและทำความสะอาดหน้าฟิล์มถึงจะ
อ๋อ
roll แล้วไปติดที่ตัวรถ
เสียดายวันนี้ลูกค้าที่ติดไม่ได้มาวันนี้พอดีเลยไม่งั้นจะติดโชว์เลยใช่ไหมครับ
ขั้นตอน ฮะ ครับ ฮะ ติดโชว์เลยฮะ <laughs> วันนี้พอดี
ให้ดูไม่ได้ให้ดูมาตรฐาน
ฮะ ครับร้านเป็นหลักฮะครับครับผม
ร้านก็พอแล้ว อันนี้ก็คือจะเป็นห้องติดฟิล์มถูกไหมครับงั้นอย่างนี้ผมถามเบื้องต้นเดี๋ยวให้แนะนำหน่อยว่าถ้าฟิล์มเนี่ยแต่ละรุ่นส่วนใหญ่ลูกค้าเข้ามาเลือกฟิล์มอะไรบ้าง
ใช่ฮะ ฮะ ฮะ คือหลักๆเนี่ยฮะมาเนี่ยเราก็ถามข้อมูลว่าลูกค้าต้องการฟิล์มยี่ห้ออะไรก่อนส่วนมากถ้าลูกค้าบอกว่าผมไม่มีเราก็จะแนะนำลามิน่าเพราะเราทำตัวเดียวอยู่แล้วส่วนหนึ่งแล้วก็เราก็จะถามเรื่องของ
ครับผม ส่วนใหญ่
รูปแบบการใช้งานของเขาว่าเขาอยากใช้งานแบบไหนอย่างเช่นจอดตากแดดอยากให้การลดความร้อนอย่างเดียวหรือว่าอยากได้ประเภทมืดนอกสว่างในฉะนั้นเรามีทุกอย่างเราก็แนะนำ
งั้นผมถามเบื้องต้นครับสมมุติผมนะครับลูกค้าส่วนใหญ่ที่เข้ามาเนี่ยเขาเจอปัญหาเรื่องฟิล์มอะไรบ้างพี่
ครับ ฮะ ครับ
ส่วนใหญ่ที่เจอเรื่องเยอะสุดเลย
ขุ่นมัวแล้วก็ร้อนติดทำไมมันร้อนบางทีติด
ร้อน ติดมาแล้วรอบนึงอันนี้พูดถึงรถเก่าเนาะติดมาแล้วรอบนึงถูกไหมครับ
แล้วทำไมมันร้อน จะใหม่เก่าบางทีรถใหม่ก็เหมือนกันติดจากโชว์รูมเงี้ยบางทีเขาจะบอกว่าติดแล้วทำไมมันร้อนแล้วมันมืดจังอะไรเงี้ย
แต่ว่าไม่ได้ติดลามิน่ามาก่อน
เราก็ต้องดูว่าพี่ติดฟิล์มอะไรมาครับได้ใบรับประกันอะไรมาบ้างบางคนบอกใบรับประกันก็ไม่ได้ใบประกันก็ไม่มีก็มีเราก็แนะนำเขาใหม่ว่าโอเคฟิล์มเนี่ยเรามีส่วนหนึ่งคือลดความร้อนถ้าเน้นลดความร้อนก็ราคาประมาณนี้ถ้าเน้นลดความร้อนแล้วมืดแล้วก็ไม่เอาเคลือบเงาแล้วก็
ไม่มีเลย
มืดนอกสว่างในเราก็จะใช้ฟิล์มตัวแผงเข้าไปเลยเป็นเซรามิกไป
โอเค งั้นจริงๆฟิล์มที่เราจะแนะนำมีตัวไหนบ้างครับหรือจะไป
ฮะ ฟิล์มแนะนำก็ฮะเดี๋ยวลองผมแนะนำที่โต๊ะนี้ครับ
ลองไปให้พี่เขาแนะนำดีกว่า
ต้องถามว่าหนึ่งที่เข้ามาติดฟิล์มเนี่ยหนึ่งยี่ห้อมีดูในใจไหมฮะถ้าไม่มียี่ห้อเราก็จะแนะนำเป็นลามิน่าเป็นหลัก
ใช่
นะครับส่วนหนึ่ง
อ่า
ต้องการอย่างเงี้ยฟิล์มมันจะมีหลายประเภทตั้งแต่ฟิล์มประเภทราคาสูงสุดก็คือตอนนี้ก็เป็น เซรามิกฟิล์มนะครับก็คือ
ก็คือฟิล์มเซรามิกใช่ไหมครับ
ฟิล์มเซรามิกฮะแต่เป็น
ฟิล์มเซรามิกคืออะไรครับพี่บอกคนทางบ้าน
ฟิล์มเซรามิกคือเป็นฟิล์มเป็นชนิดของฟิล์มไม่ได้ยี่ห้อฟิล์มนะครับเพราะ
อ๋อเป็นชนิดของฟิล์มไม่ใช่ยี่ห้อ
ทุกยี่ห้อมันก็จะใช้คำว่าเซรามิกเซรามิกทำงานไงบ้างอย่างเช่นหนึ่งก็คือมืดนอกสว่างในไม่ protect พวกสัญญาณต่างๆนะครับแล้วก็เป็นฟิล์มดำสนิทลดความร้อนนะครับประมาณนี้ครับ
ต้องมี
โดยหลักการ
จุดแข็งอยู่3-4 อย่าง
3-4 ฮะใช่ครับครับ
แต่ในท้องตลาดมีเยอะ
ฟิล์มเซรามิกเนี่ยค่อนข้างเยอะฮะ no name ก็เยอะยี่ห้อเป็นแบรนด์ก็มีนะฮะเพียงแต่ว่า
แล้วที่พี่เคยเจอที่ลูกค้าติดมาแล้วมีปัญหาที่ผมบอกว่าเป็นฟิล์มอะไรนะฟิล์มไม่มี
คือบางคนติดแพงเพราะว่าอาจจะติดในสื่อในเน็ตอินเทอร์เน็ตการโฆษณาติดมาแล้วอ้าวโอ้ทำไมมันมัวมันร้อนอะไรเงี้ยซึ่งพวกนี้เราก็ไม่พูดถึงนะฮะเราก็แนะนำฟิล์มของเราเลยว่าอันนี้มาตรฐาน
อ่า อ่า
ซึ่งบริษัทลามิน่าเนี่ยเขา บุกเบิกฟิล์มมาตั้งแต่แรก
อืม
จนปัจจุบันนี้ก็ หลายปีแล้วฮะครับ
feedback จากลูกค้าที่ติดเป็นไงบ้างพี่
ส่วนมากผมมาลูกค้าที่ร้านจะเป็นลูกค้าแบบประจำมาติดก่อนแล้วก็แนะนำปากต่อปากเป็นหลัก
ครับ ครับ
ส่วนมากนะฮะติดแล้วคือพอใจในเรื่องงานหรือลูกค้าไว้วางใจกันอยู่แล้วก็แนะนำเพื่อนแนะนำอะไรมาให้ครับ
อืมแล้วก็ความเข้มเนี่ยส่วนใหญ่ขึ้นอยู่กับการใช้งานใช่ไหมครับ
นะครับ อันนี้เลยก็คืออย่างนี้ลูกค้าบางคนอ่ะเขามาถึงเขาบอกว่าต้องการเรื่องของความเข้ม แล้วรู้สึกว่ามองยาก
อ่ามองยาก
อันเนี้ยเราก็บอกโอเคอย่างนั้นพี่ต้องใช้เซรามิกนะเพราะว่าคุณสมบัติฟิล์มมันได้แต่เรื่องราคามันก็นิดนึงนะครับงั้นเราก็จะดูเรื่องราคากันไหมอะไรเงี้ยอะไร
อ่า อ่า อ่าโอเค
แต่ถ้าลูกค้าโอเคเนี่ยถ้าลูกค้าโอเคในราคาผมก็จะแนะนำเรื่องของสเปคว่ามืดเท่าไหร่ราคายังไงแล้วผมก็มีรถที่ร้านจะมีรถติดตัวอย่างอยู่
ติดตัวอย่างให้ดูอยู่
เป็นให้ลูกค้าดูเป็นหลักมาตรฐานอยู่แล้วติดให้ลูกค้าดูฟิล์มเนี่ยลามิน่ามันมีค่อนข้างหลายรุ่นนะครับมันมีตั้งแต่รุ่น Pop Series ขึ้นไปจนถึงรุ่น
ท็อปซีรีส์
Special ถึงแล้วเป็นน้องใหม่ก็คือไอคอน
ไอคอนโอเค
นะครับ ฉะนั้นฉันต้องดูว่าลูกค้าเนี่ยหนึ่งเราต้องการจุดไหนต้องการราคาอย่างเช่นโอเคเราต้องการราคารถเก๋งสมมติเป็นรถเก๋งกลางๆมาต้องการราคาสัก 5,000 กว่าบาทเนี่ยเราก็คงแนะนำได้แค่เป็น Exclusive เท่านั้นเอง
ครับ
ซึ่งคุณสมบัติมันก็กันร้อน ก็ถือว่าเยอะเท่าๆกับรุ่น เซรามิก
อ่าฮะ
แต่มันหนึ่งก็คือมันมีเคลือบประหลอดเคลือบเงาบางคนเขาไม่อยากได้เงาเขาอยากได้ดำ
แค่ประหลอด อ่าฮะ
อยากได้ไม่อยากให้คนนอกมองอันนี้เราก็ต้องแนะนำเลยขึ้นไปเลย
คือจริงๆฟิล์มทุกยี่ห้อมีจุดแข็งไม่เหมือนกัน
ใช่
ความกันร้อนเนี่ยจริงๆก็พอๆกันถูกไหมครับ
ฮะ คือการร้อนเนี่ยแนะนำถ้าเกิดเป็นฟิล์มดำด้วยกันเราสมมติเซรามิกมันมีแต่ฟิล์มดำ
ใช่ครับ
ถ้าเราเป็นฟิล์มรุ่นพวก Pop Series หรือว่า Genius เนี่ยถ้าเป็นฟิล์มดำๆเนี่ยมันลดร้อนน้อยกว่าพวกเซรามิกประมาณ 10% แต่ถ้าอยากได้ลดร้อนเท่ากัน
10%
มันจะเป็นฟิล์มเคลือบเงาแต่บางคนไม่ชอบเงาถ้าไม่ชอบเงา
เครื่องเงา อ๋อไม่ครอบเงา
ถ้าโอเคเงาก็ได้ไม่เป็นไรเรา ก็จ่ายตังค์แค่ส่วนราคาของฟิล์มกลางๆอะไรเงี้ยประมาณเนี้ย
ถ้าไม่ชอบเงาแนะนำเป็นอะไรครับพี่
ก็ถ้าไม่ชอบเงาเหรอฮะในราคากลางๆก็จะเรียกแนะนำเป็น
ใช่ครับ
Executive ฮะ
อ๋อนี่คือตัวนี้ใช่ไหมฮะ
ในกลุ่มพวกนี้ครับมันจะเป็นฟิล์มที่แบบเอาสีชาเงาน้อยแล้วก็สีดำเนี่ยพวกนี้ดำ60อะไรเงี้ยเขาเรียก 60%
เดี๋ยวเราจะขึ้นชาร์ตตัวเว็บให้ในใต้คลิปอีกทีนะฮะ Exclusive Series นี่คือจะเน้นเงา
ไม่เงา
ไม่เน้นไม่เงา
Exclusive ไม่เงาสำหรับกลุ่มผู้ใหญ่อะจะไม่อยากได้เงาถ้าเป็นกลุ่มเงาต้องเป็นกลุ่ม Genius นะฮะพวกนี้
Genius เงา
มันก็จะเป็นเงา
อ่า
ฉะนั้นพวกนี้จริงๆแล้วในเว็บไซต์ Lamina เขาก็มี
ใช่ครับ
ให้ดูแล้วก็มีเทียบเดี๋ยวนี้เขาจะมีเทียบเอาฟิล์มไปเทียบกับรถสีอะไรเขาอยู่ในเว็บไซต์เขานะครับ
โอเคอ่ะงั้นแนะนำ
ลูกค้าก็ติดตามได้ อีกตัวนอกจากรุ่น Pop Series Genius Exclusive เนี่ยมันจะเป็น Mystery เนี่ยซึ่งเป็นฟิล์มที่คุณสมบัติเนี่ยใกล้เคียงกับตัวเซรามิกเช่นก็คือ1เป็นฟิล์มดำ
ครับ
มืดนอกสว่างในกันร้อนได้เยอะ
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ ตัวฟิล์ม clear เท่านั้นเอง
ฟิล์มเคลียร์
ฮะแต่ว่าส่วนของเซรามิกที่เขาระบุเนี่ยคือมันจะเป็นฟิล์มที่ อีกอันหนึ่งคือไม่ protect สัญญาณ
อ่า
ต่างๆนะครับแต่จริงๆแล้วอ่ะผมติดตั้งให้ลูกค้าผมใช้แล้วเขาว่าไม่มีปัญหาเท่าไหร่นะครับแต่ว่าโอเคถ้าเป็นเซรามิกเนี่ยเขา จะมีบ่งบอกได้ชัดเจนกว่าฉะนั้นลูกค้า
เซรามิกก็คือเคลียร์กว่า
เคลียร์กว่าถ้าลูกค้าเป็นลูกค้าในกลุ่มลูกค้าที่แบบว่าโอเคไม่เป็นไรเราเอาฟิล์มดีที่สุดแล้วก็เรื่องราคาเราไม่นั่นก็จะใช้ตัวนี้เป็นหลักนะครับ
งั้นผมถามอย่างนี้นะครับมีคำถามหนึ่งผมว่ามีคนเจอบ่อย
ฮะ ครับ ฮะ
คือติดฟิล์มเซรามิกเหมือนกันแต่ราคาถูกกว่าครึ่งนึงเลย
ครับ อ๋อมีท้องตลาดอย่างเงี้ยบางคนเนี่ยบางสื่อเนี่ยก็แบบว่าเหมือนกับว่า เอาฟิล์มเซรามิกเนี่ยไปทำชื่อ ไปชื่อฟิล์มเลยก็มีไปถึงร้านเขาบอกว่าทำไมมาถามผมทำไมฟิล์มเซรามิกของคุณ10,000 กว่าบาท 15,000 13,000อะไรเงี้ยไปถามที่อื่นไป5-6,000 บาทเอาใช่มีแต่คุณต้องดูว่าฟิล์มเขาอะเป็นฟิล์มเซรามิกแท้ไหม
ต้องดูแท้ไหมใช่ไหมครับ
แท้ไหมบางทีไปถึงไปติดเขาบอกเนี่ยของเขาเซรามิกก็ติดยี่ห้อมาเลยเซรามิกอันนี้หนึ่งสองก็คือ ฟิล์มเซรามิกแท้มีถูกกว่ามีแต่ว่ามันอาจจะหนึ่งขุ่นมัว
อ่าคุณ
ลดความร้อนได้น้อยคุณติดแล้วมันก็มืด เพราะมันมีตัวเปรียบเทียบงั้นเราก็จะมีรถให้ลูกค้าดู
อืม
ว่าติดตั้งแล้วอ่ะเป็นแบบนี้
ใช้จริงเป็นยังไง
ใช้จริงเป็นยังไงติดตั้งจริงดูเป็นยังไงจริงๆเราก็มี
แล้ว แล้ว
ตัวแผ่นเล็กๆให้ลูกค้าดูนะครับอย่างเงี้ยเราก็จะมีไว้ เราก็จะมีตัดไปแปะให้ลูกค้าดูเนี่ยที่ร้านนะฮะเราจะแนะนำแบบนี้คือเราก็ไปตัดแปะให้ลูกค้าดูโทนสีดูอะไรแต่ละตัวมันจะมีอย่างเช่นลูกค้าบอก อยากได้ฟิล์มเงาเงายังไงบางทียกตัวอย่างกลับไปนะก็ไปติดให้เขาดูเขาบอกโอเคพอใจสีแล้วก็ให้เขาเลือก บางคนก็บอกมืดไปไหมเนี่ยเราก็จะเอาฟิล์ม ของเราเนี่ยไปติดเทียบหรือไม่ก็เทียบกับรถผมมีรถติดให้ดูอยู่เป็นหลักก็จะดูง่าย
โอเคงั้นเราไปดูของจริงกันดีกว่า
งั้นเดี๋ยวที่รถได้ครับได้ครับโอเค ลักษณะฟิล์มเซรามิกนะครับมันจะเป็นลักษณะว่าข้างนอกเนี่ยมันจะมองแล้วไม่เห็น
อ๋อมองไม่เห็นเลย
นะไม่งั้นเราลองเราป้องยังไม่เห็นเลยนะ
ขอดู
เห็นไหมครับมันจะมืดอันนี้คือ
แทบไม่เห็นเลยครับ
ตัวนี้เราใช้ฟิล์มตัวเป็น L05 CTX ก็คือ 80% นะฮะ
อ๋อ 80%
เดี๋ยวลองมาดูด้านในนิดหนึ่งนะฮะ
อ๋อ
ลองเข้ามาดูด้านในนิดหนึ่งลองถ่ายตรงนี้นะ คือด้านในเนี่ยมันจะมองไปแล้วสว่างสว่างขึ้น นะครับ มองไปมันจะสว่างนะฮะ
อ๋อสว่าง
ถ้าเรามาเทียบกับฟิล์มรุ่นกลางๆเนี่ยลองดูข้างบน เนี่ยความมืดมันจะแตกต่างกัน ความใสมันจะแตกต่างกันข้างด้านในนะครับ งั้นฟิล์มเซรามิกมันจะเป็นอย่างนี้ครับข้างในเนี่ยจะมองสว่างข้างนอกมองมืด
อ๋อจริง
แต่ว่าถ้าฟิล์มกลางๆเนี่ยของลามิน่าเหมือนกันนะมันจะเป็นลักษณะนี้มันจะมืดกว่า
ลองดูนะครับ
ฮะ
ลองดูตรงนี้ แล้วลองเทียบ
แตกต่างไหมครับอะไรประมาณนี้ฮะ
แตกต่างครับแตกต่าง
โอเคฉะนั้น
อันนี้จะใสกว่า
ใช่ครับใช่ครับประมาณนี้ครับ แต่ลูกค้าเขาบางคนเขาโอเค ในเรื่องงบประมาณไม่เป็นไรนะครับแล้วก็อยากจะดูของจริงก็เรามีรถติดให้ดูเปรียบเทียบนะครับเข้าไปนั่งแล้วมองสบาย
แล้วโลโก้ด้วยใช่ไหมครับของจริงก็มีโลโก้
ของจริงต้องมีโลโก้ครับด้านนี้ฮะดูด้านนี้ก็ได้ครับ
ดูด้านนี้นะฮะ
อันนี้บานหน้าผมติดเป็น L15 CTX ก็คือประมาณ 70% นะครับ
70%
ครับดูจากด้านในประมาณนี้ฮะเมื่อกี้เราจากนอกระหว่างสบายๆนะฮะ
โหสว่างมากเลยนะ
ส่วนหนึ่งเราก็จะแนะนำลูกค้าแบบนี้ครับเข้ามาดูที่รถเลยว่าเป็นยังไงสบายตาไหมยังไงบ้างเนี่ยเท่านั้นเองครับ
สบายขึ้นกว่าเดิมเยอะ
ครับ โดยประมาณนี้เพราะว่าบางทีเรา ไม่มีให้ตัวอย่างลูกค้าดูลูกค้าก็จะตัดสินใจยาก
อย่างนี้ติดฟิล์ม70ใช่ไหมครับความจริงๆนี้ข้างหน้าความเข้มเท่าไหร่ฮะ
ข้างหน้า 70%
70เวลาขับกลางคืนมืดไหมครับ
โดยส่วนตัวนะฮะ ประเด็นของผมติดลูกค้าเนี่ยส่วนมากลูกค้าต้องการความมืดเนี่ยเราก็จะแนะนำตัวนี้เป็นหลัก
ตัวเป็นหลักก็คือจริงๆ70เนี่ยถือว่าติดได้ถ้าเป็นเซรามิกได้เลย
ฮะ 70 เซรามิก ติดได้ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ
ประมาณนี้ฮะ โอเค
โอเคครับเห็นได้จริงชัดขึ้น
ฮะ แต่จริงๆแล้วผมว่านะเรื่องของฟิล์มมันรับกันถึง7ปีเราคำนวณใช้แต่ละวันเนี่ยความคุ้มมันเยอะเราก็เลือกทีเดียวแต่ถ้าเราไม่มีตัวอย่างให้ลูกค้าดูติดแล้วลูกค้าบอกโอเคไม่พอใจเลยมันมืดก็ต้องมาลอกทิ้งเปลี่ยนใหม่
ใช่ จริงลอกผมว่าลอกทิ้งเปลี่ยนใหม่ไม่คุ้มนะ
ซ้ำสอง ก็ใกล้ๆเคียงกันใช่งั้นเราต้องมีรถให้ลูกค้าดูอะไรเป็นที่ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นโอเคครับ
ใช่ อย่างนี้ได้นะครับ
ฮะ
วันนี้เราได้ข้อมูลเกี่ยวกับฟิล์มกับเฮียค่อนข้างเยอะเลยฝากให้เฮียฝากร้านนิดนึงครับ
ครับ ฮะ ครับ ที่ร้านนะฮะก็อย่างที่บอกฮะตั้งอยู่ที่เอกชัย 63 ย่านบางบอนนะครับสังเกตได้ง่ายมาก็ก่อนบิ๊กซีบางบอน1ซอยนะครับแม่ก็หลังเซ็นทรัล พระราม 2นะครับ สังเกตได้ง่ายนะครับ ครับ
ร้านชื่ออะไรนะครับ แล้วมีบริการอะไรบ้าง เบอร์โทรได้เลยครับ
BB Audio Technic นะครับ เบอร์โทร 02-415-8911 แล้วก็ 02-898-0514 แล้วก็มือถือนะครับ 086-465-5228 นะครับเฮียชัยได้เลยครับ
มี Facebook ไหมครับ มี Facebook ไหม
Facebook ยังไม่ค่อยพร้อมครับ
ยังไม่ค่อยพร้อมมา
<laughs> โทรมาได้ครับฮะ
โทรง่ายกว่า โทรง่ายสุด
โทร add ไลน์ได้เลยครับ 086 นะฮะ 4655228 นะครับเฮียชัยนะฮะ BB Audio Technic บางบอนนะครับ เปิดทำการนะครับ8:30ถึง 6 โมงเย็นนะครับ ทุกวันหยุดทุกวันอาทิตย์นะครับนักขัตฤกษ์ก็ส่วนมากจะเปิดนะฮะลูกค้าโทรมาก่อนได้นะครับ
เดี๋ยวเราจะทิ้ง
ประมาณนี้ครับ
location ที่ร้านไว้ข้างใต้คลิปให้
ครับ ได้ครับ
นะครับ
ขอบคุณครับ
โอเค งั้นสุดท้ายอย่างนี้กันแล้วกันนะครับ วันนี้โนเนมต้องขอบคุณทางฟิล์มลามิน่าด้วยนะ กับทางเฮียด้วยนะครับ
ครับ
เดี๋ยวแล้ววันนี้เราขอลาไปก่อนเท่านี้แล้วกันนะ เดี๋ยวมาดู EP ต่อไปแล้วกันนะครับว่าโนเนมจะพาซิ่งที่ไหนนะครับงั้นสุดท้ายนี้ครับ ฝากติดตามช่องโนเนมนะครับ แล้วก็ใครอยากให้เรารีวิวรถรุ่นไหนแล้วทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปหรือฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ